ไอ้สัตว์ระเบิด
โอ้ยาหมดไอ้เหี้ยข้างนอกเข้ามาบาน
ตายตาย
เคลียร์ดิสเลยเคลียร์ดิสได้เคลียร์ดิสเลย รั้วไม้ชิดแล้ว
ตาย
สองตัวนะยาโฮอ่ะ
ช่วยเล่นหน่อยดิช่วยเล่นหน่อยดิฮัลโหล ตายข้างนอกตายหนึ่ง ช่วยเล่นหน่อยช่วยเล่น
เข้าไปอีกบาร์เลยเฮีย
ใครดิสอ่ะดิสแล้วเหรอ ก็พี่ดิสนะ
เฮ้ยเซิร์ฟมันจะเคลียร์แล้วเนี่ย
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งก็ ตายหนึ่งก็ เจอพี่ตับไอ้เหี้ยพี่ระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายหมดหมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มาอีก
ลงเติมหน่อยลงเติมลงเติมหน่อย
พี่ก็ไปเก็บตรงพี่เลยดิสเลยพอแล้ว
ดีไม่ได้พี่
เซิร์ฟจะเคลียร์เหลือ3ตัว
เฮ้ยอยู่กำแพงนอกตัวนึงกำแพงนอก
เอใครจะตองหลังตัวนึง
ขอดิขอกำแพงนอกให้เพื่อนหน่อยดิ
เนี่ยกูยิงไป2-3 ตัวเลยเมื่อกี้
สองหลังตัวนึง
กูตัดลังเลจะดิสแล้วเหี้ยกลัวเกอร์อยู่คนเดียวตัดใจช่วยเล่นแม่งเลย
ตายอีกหนึ่ง
เข้าไปช่วย
สวย
โอ้
เฮียกระสุนไปไหนหมดวะไอ้สัส
พี่ต๋องเก็บตรงลงรถของผมดิแล้วก็ไปเลยปล่อยเพื่อนเล่น
ไม่อยู่ครับอยู่นี่ครับเพิ่งเกิดครับ
ตรงลงรถผมอะ เอาละ ไอ้เหี้ยเนี่ยยิงผมพี่บูม
ยาไม่มี หมด
ใครวะเกอร์เหรอวะตัวเนี้ยเกอร์นี่วะ
น้องมียาปะ
เฮ้ยฟาร์มาสมาอีกแล้วเฮ้ย
หลับไอ้สัส ไม่มียา
เกอร์มาเต็มเลยเกอร์
มาดีเคียคุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์มาดิ
บ้านฮูกอ่ะ ลูกฮูกโคตรเยอะเกอร์มาแล้ว
กำแพงมาอีกกำแพงมาอีก
ศพนี้ ยาใครสูบไอ้เกอร์เหรอ หรือเกอร์หรือแบงค์วะ
ปืนไม่เกิดเลยพี่
อยู่บ้าน
ออกมาเล่นนี้ออกมาเล่นนี้
นี่เหรอ
ออกมาเล่นกันนี้ออกมาเล่นกันนี้
กำแพงเอลมากำแพงเอลมา ฟาร์มาตายฟาร์มาตายฟาร์มาตาย
มาเล่นนี้ออกมาเล่นนี้เฮ้ย
มันอยู่ไหนเกอร์
ตาย
ตรงนี้ตัวหนึ่งเบิร์ด
สวยสัตว์
เยี่ยมาดิครับ
มีตัวนึงมีตัวนึงใหม่
ขึ้นหลังคาเลยดิ เขาที่เนิน
หลังประมาณ ตาย
71 71
ได้ แม่ง
นั่งกับของดีพี่นะ
ตายหนึ่ง
ของดีพี่
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
โอ้โหดูของดีพี่เบิร์ด
โอ้ยหิวหิวหิว กูยิงแม่งตายหมดอ่ะกูเจ้าให้หัวร้อนเลยพวกกันเอง
ป่าไปเล่นอู่ดีกว่าป่า ไปอู่ดีกว่าไปอู่ดีกว่า
ตอนนี้เขาตายกูว่าเข้าเมืองไม่ได้หรอก
ก็ไปดูของคนดิเกอร์ไม่งั้นจะเสียของหมดแน่
ใช่
ต้องเก็บของดิสเลย
พี่เก็บดิเลยพี่ผมไม่เอาพี่เก็บดิเลยพี่
ไหนวะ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 
ของหน้าอู่อะ
พี่เก็บดิไป
ใต้อู่อะใต้อู่
ใต้อู่อะ
ใต้อู่ของกูระเบิด
เข้าเมืองยังไง
เฮ้ย
ใต้ตัวที
เก็บดิไปเลยเก็บดิ
มาด้านซ้ายเรามี
ไป เอคนนี้
ไม่ใต้อู่
ใต้
อยู่ปะใต้อู่ระเบิดเอาไว้เมื่อกี้นะ
อยู่พี่อยู่เต็มเลยเก็บดิเลยเก็บดิ
เก็บ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ที่เรา ไม่มันมีคนนะ
หลับ
เหลือกินเหลือกิน
ระวังนะมันมีคนนะ
หน้าพี่เลยต้นไม้พี่
ออกเลยออกเลย
เฮ้ย
ไม่พี่เก็บฮันนี่มา2-3ก็บอกอ่ะขาดอะไรมาพี่นะ
เฮ้ย
ดีกว่ามันเดินของ
ไว้
อ้าวเกาะ3ด้วยใหม่ ที่จะเข้านะ
ทีมมาตั้งแต่
ตายหินที่ตาย
เฮ้ยไม่ต้องเก็บไม่ต้อง
แม่ไม่เอาแล้วคนอ่ะเอ้ยกูไม่เอาแล้วของอ่ะ
พี่โดกูดักร้อยดิ
ตายยัง
เย็ดแม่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 โอ้ย
เออมีสองไม่
นะ
ตายหมด
ตายหมดตายหมดตายหมด
ดีนะที่เก็บฮันนี่ดิไป
เดี๋ยวว่างๆพี่มาเล่นด้วย
เจอครับ
พี่เก็บดิพี่เก็บดิพี่เก็บดิ
User disconnected from your channel.
พี่เก็บดิไปเลยพี่เก็บดิไปเลย
มันมีฟาร์มใหญ่
ยาโฮ ไปวิ่งเก็บของอย่างมานาโหล
ไปได้
เออดีแล้ว
ยาก็มาว่ะ
ไม่มีตัว
เฮ้ยก็หินสี่เข้าเยอะว่ะก็หินสี่เข้าสองตัว หินสี่เข้าสองตัว รับได้ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เล่นเนี่ย
เล็กมาเล็กมา
หินสี่จะตาย
เล็ก
หินที่ตายหินที่ตาย
เต็มยังครับ
ลงเลยครับยังไม่เต็มครับ
เฮ้ยไม่ดูหลังบ้านแทงเราไปดูบ้านแทงก็ได้เดี๋ยวผมดักเองตรงนี้
71ได้เข้าแคนยัง
User joined your channel.
หน้าเรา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 ตรงมาแล้วนะ
เอานะไม่นะเดี๋ยวมา
อะไร
วัวจบเดี๋ยวเมานะ
ดูแดงผมหน่อยพี่
อะไรนะ
หลังคาแดงหลังคาแดง
วัวจบเดี๋ยวค่อยเมานะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่
ในแป้นแข็งใจมันอยู่ช่องนี้มันอยู่สองชั้น
ทำไมเหี้ยคนเยอะจังวะ20 คนเลยเหรอวะ
เอาไงเอาไง
อยู่เฮ้ยขึ้นทำดิพี่ปะ
เหี้ยมันจุกจังวะ
ไปสองนัดแล้ว
ตายตาย
สวย
ถอนของ
ก็มีไปอีกตัวก็มีไปอีกตัว
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ล็อกลี่จะตายแล้วคนหน่อย
รับ รับ
สวยของดิฮัลโหลมาไม่หายด่วนเลยเร็วเร็วเร็ว
มีกระเป๋าใหญ่ป่ะมีกระเป๋าใหญ่ป่ะ
มีเก็บ
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วศพนี้เจอมี ในบ้านเหรอ
ของนี้ไปเลย